สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle วันนี้แพนจะมาทำ random นะคะ ใน topic ที่ว่าตอนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นเช่นใดกันบ้างนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขออธิษฐานก่อน พลังงานอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้นะคะ ฝั่งนี้เป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เดี๋ยวมาดูผู้ที่เข้ามาดู random ครั้งนี้นะคะ พลังงานเป็นเช่นใดกันบ้าง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ไปกันเลย ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินมังกรกันพฤษภ เมื่อคืนนอนไม่หลับอะคะ เป็นอะไรคะ โดนหวยหรือเปล่า เอาไม่ใช่ <laughs> อาจจะเหนื่อยหรือเปล่าคะ เมื่อคืนเหนื่อยมาก เนี่ย มีเรื่องคิดเยอะนะคะ มีเรื่องคิดนอนไม่หลับกังวล แต่พอคิดแล้วก็ยังไง กลับไปใช้สติในการควบคุมแล้วก็ หาวิธีจัดการแก้ไขความคิดของตัวเองนะคะ ก็ มีการคิดมากนิดนึง นอนๆ แล้วก็คิด อาจจะคิดในเรื่องของการ manage เรื่องการเงินหรือเปล่านะ การงานที่จะต้องพัฒนาต่อไปว่าจะต้องทำในรูปแบบไหนอะไรอย่างไร ให้มันประสบความสำเร็จไปได้ ให้มันมีทิศทางที่มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ อันนี้คือตัวคุณนะคะ แล้วทีนี้มาดูพลังงานเขา พลังงานเขาเป็นเช่นใดกันบ้าง พลังงานของเขา เขากับสลับฝั่งกับคุณนะ เมื่อคืนสงสัยแถวบ้านเขาฝนพรำมั้ง <laughs> เขาก็เลยแบบว่ามีการนึกถึงคุณไง มีการนึกถึงคนที่อยู่เนี่ย คนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน มีการคิดถึง มีการแบบว่า แอบส่องด้วยก็ได้นะ เมื่อคืนนะคะ ส่องแล้วก็ยังไง ไม่เห็นอะไรเสียใจ <laughs> เพราะคุณนอนหลับ คุณเครียด คุณกังวล คุณก็เลยอาจจะไม่ได้โพสอะไร หรือเข้าไปส่องแล้วก็ไม่มีอะไร หรือตัวเขานั่นน่ะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจมาก่อน แต่คุณไม่รู้ก็ได้ เนี่ย มีการคิดถึงนะ คิดถึง Two of Cups อะ Two of Cups นี่ก็คือคิดถึงเยอะ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงอยากจะมาเป็นคู่ อยากมาอยู่ใกล้ๆนะคะ ในคืนที่ฝนพรำอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะมาเห็นหน้า อยากมาใกล้ชิด เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อันเนี้ยเท่ากับจริงจังเลยนะ คิดถึงเยอะๆ อยากให้มาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน แล้วมาดู ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นเช่นใดกันบ้าง ชอบรักกันไงเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้คุยกันเลย คุยกันก็น้อยมาก แล้วก็ อีกคนก็ไงคิดถึงแต่เวลากลางวันก็ตะบี้ตะบันทำแต่งานนะ ลุยแต่เรื่องของตัวเองแล้วก็บอกคิดถึงคิดถึงกลางคืนคิดถึงกลางวันไม่ทำอ่ะกลางคืนชาวบ้านชาวช่องเขาหลับเขานอนมาคิดถึงอะไรเป็นไรปะเนี่ย เพราะเขาเป็นคนนี่ไงเถนตรงซื่อตรงเวลางานไม่ได้จะจับโทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวร้อนมือจะเขียนอะไรไม่ได้เดี๋ยวมือพองเป็นแบบนี้ไงเนี่ย แล้วก็รู้สึกแบบเวลาถ้าว่างแล้วก็อยากคุยอยากเจอเนี่ยอยากไปไหนด้วยกันรู้สึกดีรู้สึกอะไร ทำไมกลางวันไม่เขียนเขียนก็ได้ไม่มีใครเขาว่าหรอกความสัมพันธ์เนี้ยก็คือต่างคนก็ต่างชอบกันนั่นแหละแล้วก็ต้องคิดทำในสิ่งที่ถูกต้องคล้ายๆกันนะคะ มา แล้วมาดู ว่าตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกกับคุณยังไงรู้สึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะกลางวันทำแต่งานเนี่ย ไม่รู้รู้สึกยังไงไม่รู้แต่จะดู รู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะทำงานอยู่กับบ้านมั้ง ก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะพลังงานหงอยเหงานิ่งๆไปนิดนึงคือตามสบายทำอยู่กับบ้านอะไรยังไงก็ได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องคิดแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายก็เลยนอนนิ่ง นอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าตื่นแล้วนะแต่หมายถึงว่ายังไม่ได้ว่า เคลื่อนไหวในการกระทำหรืออะไรมากมายนะคะ นี่ไง นึกถึงคนที่เป็น The Empress นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งตอนนี้อยู่กับแม่ อยู่กับแม่อยู่กับบ้านนะทำงาน work from home ต้องดูแลแม่แล้วก็คิดอีกทีก็อยากที่จะคิดถึงคนที่มีลักษณะคล้ายๆแม่พลังงานอะเป็นผู้หญิงใครคนใดคนหนึ่งนะ น่าจะเป็นคนที่ดูดีมีสไตล์นะ คนที่ดูแพงแต่ก็ไม่ได้ทำตัวเรื่องมากอะไรอย่างนี้นะ นี่ แล้วพอนั่นเสร็จก็มานึกถึงเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย จะต้อง จัดสรรเรื่องการเงินก่อน เพราะเมื่อวานนี้ เงินเดือนออกไปแล้วใช่ไหมหวยก็กินไปแล้ว ดูซิว่ามันเหลืออะไรยังไงเท่าไหร่ จะได้เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่า สารพัดค่าจิปาถะดูซิว่ามันอะไรยังไง แล้วก็เก็บซ่อนความรู้สึกอีก คิดถึงแต่ก็ยังไม่ติดต่ออะไร เพราะว่า เอาเรื่องตัวเองก่อน ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่า เขาจะติดต่อมายังไง คุณอาจจะยังไม่ว่าง คุณอาจจะกำลังทำงาน คุณอาจจะกำลัง ยุ่งชุลมุนอะไรอย่างนี้อยู่ ก็เลยคิดว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่สมควร ยังไม่สมควร อยู่ในที่ของตัวเองก่อน อย่าเพิ่งทัก มันยังไม่งาม เพราะแต่ละวันคุณก็น่าจะมีภาระหรืออะไรอ่ะค่อนข้างเยอะนะ และเขาก็คิดว่าโอเค เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพอเคลียร์อะไรเสร็จเนี่ย เดี๋ยวว่าง เดี๋ยวจะทักหา เพราะทนความคิดถึงไม่ไหว คิดถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แต่ก็ไม่กล้าไง เพราะว่ามันดึกดื่นไง ชาวบ้านชาวช่องเขานอนกันแล้ว จะมาส่งอะไรบ้าบอคอแตก เดี๋ยวก็โดนด่าไง เนี่ย คิดว่า เดือนนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นแล้ว เพราะว่า หลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรแล้วอ่ะ มันเหลือไม่กี่ตังค์เองไง เพราะเล่นไปซะเยอะไง กะหวังรวย <laughs> กู นี่ แล้วมีอีโก้อีกต่างหาก คิดถึงแต่ก็ไม่ได้แสดงออกในใจอ่ะ นั่งไม่ติดน่ะ ไฟลนก้น แต่ข้างนอก ทำเก๊กไปงั้นน่ะ ไม่ได้คิดถึง ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย คนเราต้องทำงาน คนเราจะต้องหาเงิน จะเอาเวลาอะไรมานั่งเขียน มานั่งแชทอะไรกันมากมาย ไม่มีเวลาขนาดนั้นหรอก ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย เนี่ย พูดข้างนอกดูดีอย่างนั้นน่ะ แต่ในใจอ่ะ ปากดี นี่จัดเมน รอคอย สิ่งที่เขารอคอยคือเมื่อวานนี้ก็ได้ อยากจะถูกรางวัลแต่ไม่ถูก แล้วเพื่อว่าไง จะได้เหลือเงินไง เหลือเงินเพิ่มเติม อาจจะได้ ซื้ออะไรมาหาคุณได้ หรือว่า อาจจะ ถ้าไม่ไกลมาก อาจจะวันหยุดจะได้มาหาได้ อะไรอย่างงี้ไง <laughs> แล้วไง กินเรียบ ไม่เหลือ ไม่เหลือ อาจจะต้องไปหาเพิ่มเติมมาจ่ายในทรัพย์สินที่ว่า ส่วนที่ขาดเนี่ย ที่ว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่ละเดือนน่ะ ไม่เหลือเก็บไง เหลือกินมาม่าได้บ้างไข่อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคุณตอนนี้เนี่ย ก็คงนั่งรอแล้ว นั่งรอเขานั่นน่ะ คนที่เป็นแบบประมาณว่า หลงตัวเองไง ป่านนี้เนี่ย เขาจะเป็นยังไงแล้วนะ คงคิดถึงเรามากๆแล้วเนี่ย ไม่รู้จะกินข้าวไปกินปลาลงหรือเปล่า ไอ้เรานี่ก็นะ ไม่รู้จะจัดสรรตัวเองยังไง แบ่งเวลายังไง มันไม่ค่อยจะมีเวลาว่าง และอีกอย่างเป็นคนที่ขายดีในตลาดโลกนะ คิดไม่ได้ นี่ไง ก็คิดว่า ในใจอ่ะ อยากที่จะร้อนรนที่จะมาหาแหละแต่ไงเงินไม่มี ปลาย่างที่จะมาให้ก็ยังไม่มีอีกต่างหากมีแต่ถ้วยกับหัวใจอ่ะ ทำเป็นเก๊ก ที่ไหนได้ เนี่ยมีพลังงานความเป็นคู่กัน คุณก็รอเขานะเขาก็คิดว่าคุณรอเขาเขาก็รอคุณ รอคุณแล้วก็รอเงินด้วย เงินไม่มี คิดถึงมากอยากเจอหน้า อยากพาไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยกัน แต่ก็ยังมาไม่ได้ นี่วันนี้เดี๋ยวจะไปเรียนรู้งาน เพิ่มเติม เพราะว่ามันต้นเดือนแล้วไงมันมีอะไรหลายอย่างที่จะต้องเข้าออฟฟิศบ้างอะไรบ้าง ไปอบรมเพิ่มเติม ให้มันมีมากขึ้น อาจจะต้องไปเจอเพื่อน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ไปเช็คดูรายละเอียดจะต้องทำอะไรยังไง เข้าออฟฟิศนะคะ เพื่อไปจัดสรรเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับแผนงาน ที่จะต้องทำต่อไปในเดือนกันยายนนี้ พอเฮ้คิดถึงยังไงบ้าง แล้วยังไงพอเข้าไปเสร็จโอ้โหความวุ่นวายอะไร ต่างๆมากมายเพราะว่ามันนานแล้วไงไม่ได้เข้าไป อะไรที่จะต้องเคลียร์จะต้องจัดสรรเนี่ยเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นการล้างห้อง ที่ทำงานใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยบนโต๊ะฝุ่นเฟินก็นะ เพียบ เหนื่อยเริ่มคิดว่ารู้อย่างนี้อยู่บ้านซะก็ดี มาทำไมก็ไม่รู้มาแล้วเหนื่อยอ้าวคิดได้ยังไงเนี่ยมันก็ต้องมาสิมาช่วยกันทำเขาเป็นคนที่แอบเห็นแก่ตัวนิดนึงไง ก็รู้แต่ว่าแต่ในใจก็คิด อยู่ที่บ้านก็ดีแล้วไหม ทำงานที่บ้านมันไม่ต้องเหนื่อยเยอะมานั่งเคลียร์อะไรมากมายขนาดเนี้ย พอคิดแล้วก็ต้องทำเพราะกินเงินเดือนเขาไงไม่ทำมันไม่ได้ไงไม่ทำเขาก็จัดให้ ได้สบายตลอดชีวิตหรอก <laughs> ดู ทำเสร็จแล้วรีบทำเสร็จกะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบกลับบ้านมา หาข้าวหาปลาให้แม่กิน เหมือนวันลี ลูกกตัญญูซะเหลือเกิน เพราะอะไรอ่ะ เงินจำกัดจะต้องรีบกลับมาให้บ้าน เพื่อมากินข้าวบ้านไงไปกินอะไรมากมาย อยู่ข้างนอกมันก็ลำบากด้วย ปวดหัว กลับบ้านมาปวดหัววันนี้ทำงานเยอะเกินพิกัด <laughs> ทำอะไรวะ <laughs> ไหนจะต้องจัดสรรงานจัดแฟ้มจัดโต๊ะ คุยงานวันนี้นึกแล้วเหนื่อยเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆนี่ยังไม่ได้ส่งไลน์อะไรหาคุณเลยนะยังไม่ได้ติ้งตังติ้งตังหรือโทรเลยนะ ช่วงนี้จะต้อง ขยันมากๆเพราะว่ามันใกล้สิ้นปีไงเผื่อได้โปรโมทไงอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้โปรโมทก็ไม่โดนตัดเงินเดือนก็ยังดี แต่ ก็แอบไงแอบนึกว่า มันไม่มีอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์เลยอะมันมีแต่เรื่องงานเรื่องความเป็นอยู่ แล้วถ้ากลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยคุณจะยังไงเนี่ยคุณจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าหรือเขาจะต้องอกหัก เฮ้ยคุณต้องเหมือนเดิมดิคุณจะต้องสดใสเนี่ย เพราะไงอะพลังงานเนี้ยมาพร้อมกับเดอะซันน่ะ พลังงานของเขาอะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้สร้างโลกนะสร้างโลกให้สดใส <laughs> สร้างโลกให้สดใส ทุกอย่างเนี่ยเขาเป็นคนกำหนด เกี่ยวกับตัวคุณด้วยคุณจะสดใสได้ก็ต้องให้ได้เจอเขานะ จริงเหรอคะ <laughs> คุณจะสดใสหรือคุณจะรันทดก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าการหมุนเวียนเงิน เดี๋ยวจะต้องหมุนเวียนเงินก่อนช่วงนี้เนี่ยเงินไม่สะพัด แล้วเดี๋ยวพลังงานเนี้ยก็คือการวนเวียนกลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะมีความคิดถึงมาก คิดถึงเยอะนะอันเนี้ยอยากที่จะ กอดรัดฟัดเบี่ยงไปนั่งใกล้ๆ ไปเห็นหน้าอยากได้สูดกลิ่นกายคุณ แอบแนวหื่นมะเนี่ยแอบสูดกลิ่นกายคุณได้เห็นหน้าได้เห็นรอยยิ้มได้ฟังเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆได้แตะเนื้อต้องตัวกันบ้างมันก็จะรู้สึกดีกระชุ่มกระชวยหลังจากที่มันแห้งเหี่ยวมานานไง เนี่ย โชคได้เข้าข้างเขาแล้วเขาคิดว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะต้องไม่หลุดลอยไปอย่างแน่ๆมันติดแค่เรื่องการเงินเท่านั้นแหละ เดี๋ยวทำงานหนักเนี่ย มันก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่ายาเยอะก็ฉีดมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้ทำงานหนักได้เดี๋ยวพอทุกอย่างทำงานหนักลงตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเจอกันนะ คุณก็คืออยู่บ้านเดี๋ยวพอเวลาเข้าไปถึงคุณก็จะดีใจ มาแล้วดีใจแบบไม่ได้เจอกันมานานมาเข้ามาบ้านมากินข้าวมาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกัน หาอะไรให้กินแล้วเดี๋ยวก็ มีกิจกรรมอะไรแบบจะไปทำร่วมกันหรืออะไรอย่างนี้ไง แล้วก็ พักผ่อนกันอยู่ในบ้านแล้วก็คิดแผนว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนกันอาจจะไป น้ำตกก็ได้ไหมหรือไม่ก็ไป ทะเลอะไรอย่างเงี้ย คิดแผนแล้วแต่ว่ามันต้องใช้เงินไง ความสดใสก็จะมา เพราะว่าเขารู้ว่าช่วงที่ห่างกันน่ะ คุณน่ะเขาแอบไปดูในโปรไฟล์ไปดูในเฟซในไลน์คุณน่ะ หุ่นคุณ slim ขึ้น หน้าตาสวยนะ รูปร่างก็ดีขึ้น เป็นเพราะว่าช่วงโควิดไงไม่ได้ทำอะไรได้มาก ก็อาจจะ ช็อปแล้วก็ใช้สอยในสิ่งที่ อยากจะทำแล้วก็สวยด้วยจริงๆนะ นี่ เขารู้แล้วว่าเนี่ย เขาจะต้องมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้ว เพราะว่าเขาก็ทนไม่ไหวหรอกที่จะไม่ได้เจอคุณนานๆอย่างเงี้ย ความรักมันเยอะมันอัดอั้นอยู่ในใจ มามอบให้อย่างมากๆอ่ะดีไม่ดีนะคุณเอ้ย นะ คุณต้องเตรียมแล้วนะ เขาจะมาจัดเต็มคุณอ่ะไม่ว่าจะเป็นรวบตึง หรือรวบหย่อนนะ คุณรอไว้เลย พลังงานเขาผุงพ่านมากเนี่ยห่างหายไปนานอาจจะหลาย หลายหน่อยนะหมายถึงว่าความรู้สึกอะมากมายหลายอย่างที่ นะเขาจะมามอบให้ เนี่ย เขาต้องการที่จะมาหาคุณเดี๋ยวนี้เลยซะด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย รู้สึกเยอะรักเยอะอยากจะมาทุ่มเทมามอบให้นะ อยากจะมาขอโอกาสคุณ มาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างกันไปนานไง ว่าคุณอ่ะก็เป็นคนที่อยู่รอเขาคุณมีความสวยความน่ารัก และเดี๋ยวเขาก็จะมาเนี่ยจัด passion ให้คุณนะคะ เขาต้องการ18บวกกับคุณ เนี่ย คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะหลังจากที่ได้เจอเขาอ่ะมันแน่นอนที่สุด เพราะความรักเนี่ยมันเป็นรักที่รักแล้วเขาไม่สามารถควบคุม ความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไปแล้วเขาต้องการมากๆ เขาได้ตัดสินใจแล้วนะว่าเขาอ่ะจะมาจัดเต็มกับคุณนะคะ คุณรอได้เลย Chariot มาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาวัฒนธรรมคนต่างที่ก็ได้ เขาจะมาหาคุณเพราะคุณกับเขาอ่ะมีความแตกต่างกันมากนะเขาจะมาหาคุณอย่างแน่นอนคุณกับเขามีความแตกต่างกันแต่มันจะต้องกลมกลืนกัน มันจะต้องมีความเป็นครอบครัวนะคะ จากนี้ต่อไปคุณกับเขาจะสมรักสมปรารถนากัน เขาเนี่ยแหละคือคนที่จะมา take action กับคุณ นะคะ นี่คุณกับเขามันมีความเป็นคู่กันนะคะเห็นไหม เนี่ยคือการ take action คุณสองคนจะ take action ด้วยกันนะคะ แล้วมันก็จะเป็นยังไงอาจื๋ยอาจื๋ยคุณก็ไปคิดต่อเนื่องเอาเองแล้วกันนะ หลังจากนั้นเขาจะมีความสุขในชีวิตมากมายคนคนนี้เนี่ย มันคือการเริ่มต้นใหม่หลังจากนั้นอ่ะคุณต้องไปตรวจเช็คดูนะ ว่าคุณอ่ะ ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาในชีวิตหรือเปล่า เขาอะไม่เคยห่างหายต่อการส่องคุณเลยนะ ไม่ว่างานจะยุ่งขนาดไหนถึงแม้ไม่ได้ไลน์มาแต่เขาส่องคุณ นับแต่นี้ต่อไป อีโก้ต่างๆได้ลดลงแล้วนะเพราะยังไงอะ เสน่ห์ในตัวคุณมันช่างเหลือล้นมัดใจเขามากมาย ความกังวลอะไรต่างๆตัดไปเถอะไม่มีละ กำแพงเลาะแม่งเกี้ยงไม่เหลือนะ รอคอยแต่ว่าหลังจากนี้จะต้องได้มาอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว เขามีกำลังใจมากมายหลังจากที่ ได้ มาเติมพลังรักกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องทำ เขาจะต้องทำตัวให้ดีและมีประโยชน์ ต่อสังคมนี่สิ่งที่เขาคิด และเดินหน้าความสัมพันธ์อย่างไม่หยุดยั้งนั่นคือ เขาจะไม่สับสนในตัวเองอีกต่อไปแล้ว ที่ผ่านมาเขามีความสับสนในตัวเองตัวเขานั่นน่ะมีความสับสนนะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ไม่คุณก็เขาเนี่ยชอบปฏิบัติธรรมนะคะ เขาต้องการแค่อย่างเดียวอะถ้าเป็นไปได้ คุณอย่าดื้อบางครั้งน่ะอย่าดื้อให้มันมากเข้าใจกันบ้างบางครั้งนะ เราเป็นคู่รักกันน่ะยังไงอะมันจะต้องคุยกันได้เขาคิดว่าอย่างนั้น มีอะไรกันจะต้องคุยกันอย่าปิดกั้นหัวใจมันเจ็บ ยิ่งอยู่เนี่ยห่างๆกันสื่อออนไลน์เนี่ยต้องใช้เยอะบอกตัวเองดีไหมอะ ใช่ไหม เขานั่นแหละจะต้องติดต่อเยอะมากกว่านี้ไม่ใช่มาบอกคุณ เลือกทำนิสัยแบบ ดูแต่เรื่องตัวเองเอาแต่ใจตัวเองได้แล้วเนี่ยตัวเขา แล้วก็ดูแลเอาใจใส่คุณให้มันดีมากกว่านี้ ไม่ต้องกังวลแล้วสิ่งที่พูดไปเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนี่ที่หมายถึงคุณนะคุณพูดกับเขา นี่ แล้วเดี๋ยวเนี่ย พร้อมอีกทีเราจะต้องมีลูกด้วยกันเนี่ยคุณอาจจะอยากได้ลูกผู้ชาย เขาจะต้องไปหาเงินมาเยอะๆกว่านี้นะตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินไปใช้หนี้ใช้สินให้หมดซะ เพื่ออะไร เพื่อจะได้นี่ไง มีความมั่นคงกับคุณนะ เขาไม่รอช้าแน่ เขาคิดแล้วเขาจะต้องรีบทำนะคะ กาลเวลามันไม่เคยรอใคร รักกันวันนี้ต้องปฏิบัติไม่ต้องรอพร้อม ถ้ายังไม่พร้อมก็ค่อยๆทำ พลังงานคุณอะส่งถึงเขาเสมอนะเขารู้แล้วสิ่งที่คุณต้องการหนึ่ง จะต้อง ติดต่อสื่อสารมากขึ้นนะ ไม่ใช่มามาหายหายมามาแล้วก็หายหัวหายหัวตัดคอขาดแม่งเลย นี่ความชัดเจนความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้จะต้องมี แล้วมันก็จะได้มาอยู่ด้วยกันเป็นบ้านเป็นผัวเมียมีลูกมีเต้าด้วยกันหยุดซะนะไอ้เรื่องที่มันไม่เข้าท่าเนี่ยแล้วก็ กลับ ไปทำงานแล้วรีบกลับมานี่คือสิ่งที่คุณบอกกับเขานะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับ วันนี้นะคะแรนดอมในวันนี้ขอขอบคุณมากแล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะคะเป็นวันที่2นะคะก็ครบ 16,000 Subscribe ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็สนับสนุนแพนอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะบ๊ายบาย